น่ะนั่นขี่ซาเล้งดังเหิดดังเหินมาจอดหน้าบ้านฮ้องเอิ้นเจี๊ยบเจี๊ยบให้ลุงชาติขับรถพาไปจันแหน่สิพาไปฮับคุณยายว่าซั่นพอตาน่ะนั่นเว้าจบข่อยก็ตอบตกลงโอเคทันทีโดยบ่ถามลุงชาติสักคำเพราะว่าข่อยอยากไปหั่นนะ <laughs> ตื่นแต่เช้าแต่งตัวโกโก้ล้อน่ะนงส่งพิกัดปักหมุดมาให้ว่าสิไปฮับคุณยายหม่องใดของจันทบุรีน่ะนะถ้าอยู่คราวหนึ่งได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังตืดตืดเปิดขึ้นเบิ่งแม่นข้อความจากน่ะนงแจ้งพิกัดมาว่าอยู่สี่แยกเนินสูงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีข่อยกับน้านั่นก็หอบของฝากของต้อนขึ้นรถแนมเบิ่งนาฬิกาได้เวลาหกโมงเช้าลุงชาติกับพาหมู่ข่อยจวด แต่ว่าก่อนสิฮอดจันทน์หมู่ข่อยก็แวะปั๊มน้ำมันอยู่ดอกหว่าจักสองเทื่อ <laughs> มื้อที่หมู่ข่อยออกเดินทางนั้นฝนก็ตกดีดีมองแห้งแหน่มองคอยแหน่มองพ่อลิลินมาลอกปอกแปกมาตามทางเรื่อยๆเป็นระยะระยะจนมาฮอดสี่แยกเนินสูง <laughs> ฮอดจุดหมายปลายทางประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆแปะๆบ่ายสามพุ่นละพี่น้อง กินน้ำกินในนั่งเซาเมื่อยอยู่คราวหนึ่งเจ๊พาคนสวยก็เลยบอกว่าป้าเฮาไปย่างเล่นตลาดป้าหาแนวมากินแลงนำว่าซั่นจากโรงทุเรียนที่หมู่ข่อยมาหับคุณยายนั่นก็บ่ไกลกันปานใดกับตลาดผลไม้เนินสูง เจ๊พาคนสวยก็เลยพาหมู่ข่อยเดินเท้าอย่างระมัดระวังมาถึงตลาดเพราะว่าฝนมันตกลินใหม่ๆกลัวหมู่ข่อยมื่นนั่นนะ <laughs> พอตะไปฮอดตลาดก็ของกินมีหลายอย่างมากมายคือกันกับบ้านเฮาอยู่บ่ว่าสิเป็นของสดของแห้งอาหารทะเลผักผลไม้มีหมดแต่ว่าน่ะนั่นก็ได้ปลาดุกย่างปลาทูติดไม้ติดมือมาพร้อมลูกเนียงและสตอข่อยก็ได้หมากทุเรียนแตกมานำสามหน่วย <laughs> เป็นหยังก็ได้หมากทุเรียนแตกว่าติเพราะว่ามันถืกจะเอาไปฮองท้องก่อนน่ะนะ <laughs> ได้แนวกินแลงแล้วหมู่ข่อยก็ย่างกลับลงพ่อตะมาฮอดก็เห็นรถน่ะนงมาจอดพอดีพร้อมหมากทุเรียนหมอนทองเนื้อดีๆสามเข่งใหญ่ๆให้หมู่ข่อยเอากลับกาฬสินธุ์พุ่นแล้ว <laughs> ลุงชาติก็อาสาที่สิเข็นหมากทุเรียนเองเพราะว่าถ้าเป็นคนงานจับกุ้งแล้วบ่ลุงสิขอมาเป็นคนงานในโรงทุเรียนกับน่ะนงนั่นนะ <laughs> เข็นหมากทุเรียนไปเมียนแล้วสามเข่งถือกินหมากทุเรียนแตกที่เจ้าของซื้อมาห้วยห้วยอยู่ท่าบ่ได้ดอกสิกินก่อนเขาซะดอก ตอนแรกตั้งใจว่าซื้อมาฮอดแล้วเจ้าของสิกินข้าวกินน้ำก่อนน่ะนะจังสิตามด้วยหมากทุเรียนหมากทุเรียนมันก็แตกอยู่แล้วเฮาก็ใส่มือสีกเอาสีกเอาโลดพี่น้องเอ้ยกินเข้าไปก็แซ่บอยู่ตัวล่ะหรือว่าข่อยหิวบุ <laughs> น่ะนั่นกับพาหมู่ข่อยนอนอยู่หลงทุเรียนกับน่ะนงอยู่คืนหนึ่งตื่นยามมื้อเช้าขึ้นก็แต่งสิ่งแต่งของเมื่อกาฬสินธุ์ตัวบัดนี้ ได้หมากทุเรียนละขึ้นรถก่อนหมู่จัดเรียงอย่างสวยงามเข่งนั่นเข่งนี่น่ะนงว่าให้มันถือกลิ่นหอมซะก่อนเด้อหมู่เจ้าจักปาด <laughs> เดี๋ยวพอสิว่าทุเรียนหมอนทองจันทบุรีหมู่ข่อยบ่แซ่บเด้ว่าซั่นละว่า <laughs> ลุงชาติกับน้านงก็ซอยจัดของขึ้นรถเรียบร้อยมัดให้ดีๆอ้อมป้อมเพราะว่าเฮาขี่รถทางไกลย่านของมันปลิวตกรถน่ะนะจัดของแล้วๆแนมไปเห็นหมากทุเรียนน้อยอยู่หน่วยหนึ่งก็เลยว่าสิพากันมาปาดกินก่อนสิกลับบ้านหมากทุเรียนหน่วยน้อยๆปาดออกแล้วหมู่ข่อยก็แบ่งกันผู้ละผู้สองผู้เอาไปให้คุณยายกินกับข้าวนำเอาแม่บัดนี้กินอิ่มๆแล้วเฮาก็เดินทางกลับกาฬสินธุ์เด้อบาดที่นี่ <laughs>